สวัสดีครับ จากช่องช.ช้างมิวสิค official เช่นเดิมครับ กับ รอบเช้าของมื้อนี้คลิปแรก ของมื้อนี้ครับคลิปแรก เบิ่งครับ ว่าผมสิเฮ็ดหยังมื้อนี้ นี่ครับ พี่น้องเบิ่ง ว่าเฮ็ดหยัง รถแห่สาวน้อย รถแห่สาวน้อยรถ แห่สาวน้อยนี่ ผมเฮ็ดเรียบร้อยแล้วเสียงกงเสียงกองอีหยังเรียบร้อยแล้วซอกสายแจ็คเรียบร้อยเนาะช่างเอก ยังอีหยังเฮ็ดหยังมาเนี่ย
ล็อกแท่นเราเลยมันดิน
ล็อกแท่นไว้กันมันดินเนาะ นี่ครับ ล็อกแท่น power เรียบร้อยแล้วก็คือจบข่าว ว่า เมื่อคืนนี้เฮ็ดจนสอดแจ้ง แล้วเรียบร้อย ไปเสด็จได้เลยมื้อแลง บ่ายนี้บ่ได้บ่มื้อแลง พอดี นนท์มาก็เลยว่าให้นนท์ไปเบิ่งเสาให้ก็พอดีเลย วันนี้ก็ต่อด้วยรถแห่อานัทซาว อานัทซาว101เป็นตาได้แห่บ่ล่ะ ผู้บ่าวไง คือยัง
เอาแล้ว
เฮ้
มือแรกมาจูนไหนเนี่ยเด้อ
เอาก็สิมาบ้านอยู่บ่ไปไสดอก
ครับ
เดี๋ยวผมเอาไปเฮ็ดระบบให้โรดิตา
เฮ็ดไส
มันแตกไปร้านในเมือง
เอาเราเฮ็ดบ่เฮ็ดหรือเราเฮ็ดไว้หรือ เราเฮ็ดได้เก่าดว่าอยู่นี่นี่เบิดทุกอย่างทุกแนวแม่อีไปเฮ็ดในเมืองเฮ็ดหยังอะ ตาย
อัดหัวเด้อัดหัวไหม
ไปเบิ่งเครื่องอัดอะเขาซื้อตั้งบักหัวเป็นหน่อยๆบาทอยู่นั่นน่ะ
เพราะสิไปอัดทางอัดท้ายพร้อมไหม
อัดท้ายหยัง
อัดฝาดังนั่นไหม
มันเป็นหยัง
มันบ่มีเนี่ยปิดฝาหลังฝา
เสียงมัน
เสียง
กวน
เอาคุยกันกับเราวางได้ซั่นน่ะมั้งได้น่ะ
ระหว่างเฮ็ดเองมันเฮ็ดบ่เป็นเนาะ
ฮะ นี่ก็
ระหว่างเฮ็ดเองพอดีซื้อใหม่มาให้สิเฮ็ดเอง ให้เฮ็ดเอง เฮ็ดบ่เป็นเนาะ
จะคุยกับเราไปหยัง ก็นี่เด้พ้นเฮ็ดไหม
เฮ็ดให้เลยก็ได้อยู่ เทียบเล็กก็ซื้อ
ก็คือเราบอกว่าเนี่ยบ่ต้องเอารถไปแล้วให้รถจอดไว้นี่เฮ็ดอยู่นี่มันแล้วอยู่นี่เลย มือแรงก็ได้มาจูนเลยเอาผู้ใดโทรมากระดอกกระเดียดเฮ็ดเนี่ย
เอาจังซั่นวะ
ฮะ เออก็นั่นล่ะคุยกับเรา
ก็ท่านนัดยืมรถเพิ่นไป
นี่ครับกำลังอาเซียวนะโซเลกันอยู่ครับเพราะว่า
เสียสร้างบ้านเอาไปก่อนแล้วก็ไปเอาไอ้ของนั่น
รถแห่อานัดนี่ก็ บ่ทันแล้วดีครับมีแต่ฝ่าวครับฝ่าวอย่างเดียว ก็เอา power ใส่แล้ว โอ้ power ของอีหยังมันเป็นตาดังบ่เนี่ย
ไม่แกะกล้องเรียบทานี่
ให้แกะกล้องดิ
กระดาษยังก็ได้ออกอยู่นี่
เอาออกนี่ยี่ห้อน่ะย่านเขาเห็นยี่ห้อดี ยี่ห้อข่อย นี่ครับเอา power ใส่ไหม มือแรงอีได้จูนให้นะกลับมาแต่ผมไปงานมาก่อน โอ้พะกันยัดใส่ยังไงตัวต่ำมันนี่เป็นห้อยโอ้ power ไม่เป็นห้อยไหม พี่น้องเอ้ย นี่ครับ แห่อนัตสาว101ข้างในก็ดีจังซี่ครับห้องแอร์อย่างดีคือกัน นี่ ครับ นี่ power ขับเบสมีเท่านี้ครับ power ขับเบส ขับเบสหน้า20หลัง12มีแค่นี้ครับ power มี4แท่น ใส่เท่านี้แหละ นี่ครับ เพราะเสียงกลางเขาใส่อีกอันนึงอยู่ข้างในผมเลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งมันอังครับพี่น้อง ก็ให้พี่น้องเบิ่ง ความเคลื่อนไหวความคืบหน้าของมื้อนี้ มื้อนี้ ผมก็อีกจักหน่อยนี่ผมก็ได้ออกไป <coughs> ไปงานครับไปงานอยู่ละเว ออกไปงานครับ นี่ขนของขึ้น เตรียมขนของเอาสิ่งคือบ่นี่ไปน้ำเนี่ยสิ่ง <coughs> นี่ไหม อุปกรณ์
เอาไปในกล่องนั่นเองจ้ะ
นั่นไว้ในกล่องเลย มีฮอตบักอะโหลครับเบิ่งพี่น้อง ป๊าดใส่ฮอตบักอะโหลครับอันนั้นเท้าเนี่ยบ่ธรรมดาครับ บักอะโหลเนี่ยก็ใส่ไว้หยังบักอะโหลเนี่ย
เฮ้ยก็ท่านเฮ็ดไปเลยเอาสามทางมาเลย
ฮะ บักอะโหลน่ะใส่ไว้หยังบัดน่ะบักกิโลนี่
น้ำปลา
ซื้อไปหมดเลย
อยู่นี่ก็
โอ้ยบ้านเมืองเขาบ่ใส่หาแนวมามาใส่
สามทางใส่นี่มาเลย
เมียนเพิ่นบอกว่าใหญ่สามทางมาได้นี่มันจังบ่ได้ต่อไหล
มึงเช็คมึงไงเนี่ยมันหัวแล้วก็เปลี่ยนอันไหนบ่หัวเอา
นี่ครับเบิ่งเถอะอีแปลงครับผมให้โดลิก
ทางเก่ามัน
ถ่ายอีกครับเนี่ย ลำพังผมไป
แต่ว่าอัน
ไปเล่นเวทีข้างรถบ่ได้เฮียดอกไปเล่นเวทีข้างรถ
ก็เลยไล่มันมา
ก็สิไล่สดให้พี่น้องได้เบิ่งอีกครับช่วงบ่ายเที่ยงเล่นเที่ยงเนาะ
เท่านี้แล้วก็แล้ว
เล่นเที่ยงเขาออกมายังเขาบ้านออกมายัง
มันเป็นอย่างไร กินวันน้ำมันเฮียหน่อยเต็มรถอยู่
เออกระทักหาเขาบอกเขาฟังมามันที่สวย
มันก็วนของมันอยู่แล้วนะ
สวยบ่นอนหัวมันละมื้อเนี่ยไปงานต่อเลยพี่น้อง
เดี๋ยวหาตันมาไหนที่นี่เลย
เขาบ่นอนกันดอกทุกมื้อนี่ แม่นวะ มึงอะรักนี่กูอะ
ว่ากันผมมันน้อยผมจะตายกันผมไม่ได้
โอ้
มีสายเดียวที่จะเปลี่ยนก็คือสาย
จกตากันอยู่กับช่างแงสองคนน่ะมันขึ้น
สายชุดที่เรามันก็
ก็แม่นผมว่าไปนอนน่ะกันหนีไหวหนีเหงา
ก็คือที่หัวไทยที่เขานี้
ครับ
งานของงานมื้อนี้ที่เป็นจังซี่ครับมื้อแลงก็จะได้มาจูนรถคันนี้ครับมื้อแลงจะได้มาจูนรถอานัทสาว
กลางนี่ไปเที่ยว
ค่ำบันไดมืดบันไดก็ต้องจูนครับ
ปกติไปเลยไม่ใช่ศาสนาตายที่ว่าออกมาจากที่
เร็วเลยดิ
หายไป
เรียบร้อยแล้วไปเลยสะเดือดเลยมื้อนี้สะเดือดเลย
แม่นจากนี่มา
ตื้มตั้มตื้มตั้มสะเดือดรถ
เฮ้ขั้นไหน
มีกองเลยว่าผมเอาลงบัตรถนนน่ะ
ฮะ
มีหันกองเลยบ่
แม่นมึงนนท์อยู่หั่นล่ะเจ้าก็เอิ้นหามึงนนท์น่ะมึงนนท์มาบอกว่าหยออันใดขึ้น ไอ้นั่นน่ะไอ้ ตัวมอนิเตอร์ตัวใดที่เดียวขึ้นน่ะ
อยู่หั่น
อยู่บ้านมึงนนท์ล่ะ ไปรถ นี่ครับ ครับมันก็สิเป็นสีวุ่นวายจักหน่อยนึงครับเป็นวุ่นๆวายๆจักหน่อยนึงเพราะว่า
นั่นน่ะ สิไปเองให้ไงเอามาให้ จะพวกเราคนไปกัน
มันจ่อมืองานคือออกพรรษาแล้วก็รถก็ยังบ่ทันได้แล้วแต่ว่าคันนี้แล้วแล้ว บัดนี้ยังคันนี้บัดนี้ยังบ่ทันแล้วอีกครับ เฮ็ด
เอาไปแล้วกันเนี่ย
นี่ครับเฮ็ดฉุกเฉิน
แค่ หา
ไปแห่ซะก่อน
ไปก่อนนู่น
มื้อแลงสิได้มาจูนให้แล้ว ว่าจูนก็บ่ได้นะหน้าเด้อพุ่นล่ะส่งอีห้องอีไห้แล้วพุ่นล่ะ <laughs> เอาจั่งใดแท้
แล้วมันล่ะจอดถ่ายอยู่นี่
โอ้เฮ็ดอยู่นี่ล่ะอีเลียนไปเลียนมาเฮ็ดหยังเดี๋ยวนี้
ฝ่ามาเจ้า
โอ้ฟ้าวมาจั่งใดเนาะ
ก็จะไม่ให้เลย
อยู่ละเว
โอ้บ่ไกลหรอกใกล้ๆ
บ่ไกลไกลจั่งใดเนาะเลียนจันทร์เขาเดียว
แต่จังว่ามันต้องล้มหมดแล้วมันจะยกขึ้น
เออเอามิกตัวนี้เอาลงไว้พร้อมเด้อ เนี่ยมิก
ตัวประมาณไหนวะ
เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยมิกตัวเนี้ยเฮ็ดแล้วแล้วเอาลงไว้พร้อม เพราะว่าผมเอาตัวไม้อันใส่แล้วเดี๋ยวเนี่ยก็สั่งงานเพิ่นไว้ครับ ว่าเอาอันใดไว้อันใดลงอันใดใส่บ่ใส่ เอาเชื่อมเลยเด้อ อย่าฟ้าวใส่อย่าฟ้าวใส่อันมันสิมีอันล็อกกับแท่นอันหมู่นั้นนำเด้
จักแล้ว
ล็อกแท่นนั่นน่ะสิเอาขันน็อตเอาแต่
บ่ฮู้ระวังเลย
เนี่ย
ไปวันหนึ่งเลย
ล็อกทางใต้ไว้
ยิงน็อตใส่ติ
เนี่ยเฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดจังไดก็ได้เฮ็ดบ่ให้มันเลียนน่ะ
เราคือบ่ยิงซั่นน่ะ
มีวิธีใดเฮ็ดรถกาวหยอดไว้ก็ได้ คันว่ามันอยู่อะ <laughs> เอาครับพี่น้อง ก็นัวหัวมันกันไปซั่นตั่ว คลายเครียด หิวนอนครับเดี๋ยวไปนอนเทิงรถเอาก็ได้ก็ดีนอนแต่ว่าบ่ได้นอนดอกว่าเบิ่งแล้ว เสี่ยวอีนั่นก็ฮอดพอดีก็ไป เฮ็ดเช็คซาวด์มาเริ่มตึมตั้มเล่นอีก ก็อีไลฟ์สดอีกโอ๊ยบ่ได้นอนดอก เอาครับ ท้ายคลิปนี้ขอฝากพี่น้อง ไว้แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวผมไปฮอดหน้างานเดี๋ยวผมสิไลฟ์สดให้เบิ่งอีก ไลฟ์สดให้เบิ่งอีกแล้วก็ ขากลับมาก็สิมาจูนรถคันนี้ก็สิเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกว่าดังบ่ แม่นบ่อานัท <laughs> จากแล้วหาบ่ดังเด้
โอ้ยได้นอนอีกแล้ว
ครับท้ายคลิปนี้ขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้ครับผม
7-8 มื้อแล้ว อยู่นำกัน7มื้อแล้วอยู่นี่